ทายาทศรเพชร ทำบุญครบรอบหนึ่งปี พ่อศรเพชร ศรสุพรรณอย่างยิ่งใหญ่ การสูญเสียนักร้องในตำนานอย่างศรเพชร ศรสุพรรณที่ได้เสียชีวิตเนื่องจากมีอาการป่วยที่ก้อนเนื้อบริเวณกระเพาะอาหารและเกิดภาวะน้ำท่วมปอด ก่อนลูกชายได้แจ้งข่าวเศร้า หลับให้สบายนะครับพ่อ พ่อเหนื่อยมามากแล้ว ผมสัญญาจะดูแลแม่ให้ดีที่สุด แฮชแท็กเสียงเพลงของพ่อจะอยู่ในใจของแฟนเพลงทุกคนตลอดไป ล่าสุดทางด้านครอบครัวทายาทศรเพชรก็ได้ทำบุญครบรอบหนึ่งปี พ่อศรเพชร ศรสุพรรณอย่างยิ่งใหญ่ ณ วัดยางไทยเจริญผล ตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ลานคอนเสิร์ต ณ วัดกลางบ้านดอน โดยงานนี้ลูกชายนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า แฮชแท็กครอบครัวศรสุพรรณ ขอขอบคุณทุกคนจากใจ งานทำบุญครบรอบหนึ่งปี พ่อศรเพชร ศรสุพรรณ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ